สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขออนุญาตฉลองแชมป์ให้เวสต์แฮมก่อนนะครับ ทีมขุนค้อนเวสต์แฮมเพิ่งจะคว้าแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกไปเมื่อคืนนี้ เอาชนะฟิออเรนติน่าไป สองหนึ่ง นะครับ เกมนี่เกือบจะเสมอเกือบต่อเวลาอยู่แล้วนะ แต่นาทีสุดท้ายเนี่ยลูคัสปาเกต้าสุดยอดนะครับ แทงทะลุช่อง ให้จารอดโบเว่นกระชากเข้าไปล่อเป้า พังประตูชัยเวสต์แฮมชนะ สอง ประตูต่อหนึ่ง สุดยอดจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ เวสต์แฮมเป็นแชมป์แรกในรอบ สี่สิบสาม ปีเลยนะ รอมายาวนานนะครับ ก็โอเคสรุปว่าบอลยุโรปฤดูกาลนี้เรียบร้อยไปแล้ว สอง ถ้วยนะครับ เวสต์แฮมได้แชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีก เซบีย่าเป็นแชมป์ยูโรปาลีก ส่วนถ้วยใหญ่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก คืนวันเสาร์นี้ Manchestercity ชิงชนะเลิศกับอินเตอร์มิลานนะครับ ทีมงูใหญ่จากอิตาลี คืนวันเสาร์ที่ สิบ มิถุนา ตีสองตามเวลาเมืองไทยนะครับท่านผู้ชมครับ อังกฤษกับอิตาลีจะชิงกันเป็นถ้วยที่สอง แมนซิตี้นั้นลุ้นสร้างประวัติศาสตร์เป็น สาม แชมป์นะครับ ส่วนอินเตอร์ลุ้นแชมป์ที่ สอง ต่อจากโคปปาอิตาเลีย มาดูความพร้อมล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ ในส่วนของแมนซิตี้ คายวอลเกอร์กองหลังที่เจ็บหลังนะครับ เจ็บหลังช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา คายวอลเกอร์ซ้อมไม่ได้นะครับ ต้องงดซ้อม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยโอเคแล้ว เขามั่นใจว่าหายทันลงได้นะครับ วอลเกอร์บอกเขาไม่ได้เจ็บอะไรมากมาย แค่พักฟื้นฟูร่างกายนะครับ เขาไม่มีทางพลาดนัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกแน่นอนนะ ก็อย่างที่บอกก็คือเหลืออีกนัดเดียวไว้เฮ้ย นัดสุดท้ายขออีกนัดเดียว คายวอลเกอร์ไม่พลาดหรอก ผมมาลงได้นะครับ ซิตี้น่าจะ full team นะครับ พร้อมลงหมด เออร์ลิ่งฮาลันด์ เควินเดบรอย แจ็คกรีลิช อิลคายกนวันอะไรพวกเนี้ย ลุยนะครับ แมนซิตี้เต็มร้อยแน่นอนนะ ส่วนทางอินเตอร์มิลาน เฮนริก มัคคิตายาน มิดฟิลด์ตัวเก๋าวัย สามสิบสี่ อดีตนักเตะอาร์เซนอลนะครับ หายเจ็บนะ หายเจ็บกลับมาซ้อมได้ตามปกติ น่าจะลงตัวจริงนะครับ ส่วนกองหน้าลาวตาโรมาร์ติเนส เป็นตัวหลักแน่นอน ที่เหลืออีกคนนึงเนี่ย ตัวที่จะเล่นคู่กับลาวตาโร่นะ เอ่อ กุนซือซิโมเน่อินซากิต้องเลือกระหว่างเอดินเชโก อดีตกองหน้าเก่าแมนซิตี้กับโรเมลูลูกากู สื่ออิตาลีเนี่ยเขาคาดว่าเชโก้มีโอกาสลงสูงกว่า แต่ลูกากูช่วงนี้สดมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ แปด นัดสุดท้ายของเกาโชเซเรียอา อินเตอร์เนี่ยชนะถึง เจ็ด เกมนะ แล้วช่วงที่เข้าเบรกชนะมาติดติดกันเนี่ย ลูกากูยิงได้ถึง เจ็ด ประตู ฟอร์มดีมากๆนะครับท่านผู้ชมครับ จังหวะการเล่นนี่คือโบ๊ะบะกับเลาตาโร่เลย <laughs> นะ เข้ากันมากเลยกับเลาตาโร่มาร์ติเนส เพราะฉะนั้นถ้าลูกากูลงตัวจริงไม่แปลกนะครับท่านผู้ชมครับไม่แปลกนะ ซิโมเน่อินซากิกุนซืออินเตอร์วัย สี่สิบเจ็ด เขาได้ชื่อว่าเป็นราชาบอลถ้วยนะ ก่อนหน้านี้นะครับทำทีมลาซิโอกับอินเตอร์ได้แชมป์บอลถ้วยมา เจ็ด ครั้ง เป็นพวก โคปาอิตาเลียกับซูเปอร์โคปานะครับ อินซากิบอกว่าทีมของเขาเนี่ยมักจะเล่นนัดชิงได้ดีเสมอ ชิงทีไรในเกมรุก สุดยอดเฉียบขาดเกมรับแน่นปึกเลยนะครับ แมนซิตี้เป็นสุดยอดทีมอินซากิบอกเขายอมรับนะครับเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็เป็นโค้ชที่เก่งที่สุดในโลกนะ อินเตอร์มิลานยอมรับในความยอดเยี่ยมของแมนซิตี้แต่ ไม่กลัว ยอมรับนับถือฝีเท้าแต่ไม่กลัวนะครับ อินซากินั้นศึกษาเกมแมนซิตี้ในนัดชิง เอฟ เอ คัพกับแมนยูมาแล้ว เขาบอกว่า ยิ่งดูเนี่ยยิ่งเข้าใจว่าทำไมซิตี้ปราบคู่แข่งมาเกือบหมด <laughs> ยิ่งดูยิ่งเห็นความเก่งนะครับคือทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบทั้งเทคนิคแล้วก็ความแข็งแกร่งนะครับแต่อินเตอร์มิลานเองก็แสดงให้เห็นแล้วว่าพร้อมสู้กับทุกทีม อินเตอร์ต้องจำกัดเปอร์เซ็นต์การครองบอลของซิตี้ ต้องไม่ให้ซิตี้ครองบอลฝ่ายเดียวนะครับ ต้องปิดพื้นที่ในสนามให้หมดเลยอย่าให้เหลือแม้แต่นิ้วเดียว <laughs> อินซากิบอกต้องปิดพื้นที่ให้หมด ไม่ให้เหลือแม้แต่นิ้วเดียว แล้วพี่จะทำยังไง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับขณะที่เป๊ปกัวดิโอล่ายกย่องว่าอินเตอร์เป็นทีมอันตราย น่ากลัวเล่นยากมากนะครับแต่ซิตี้ก็มั่นใจเหมือนกัน เป๊ปพยายามเน้นให้ลูกทีมเข้าใจว่าวันเสาร์นี้จะต้องเล่นยังไง ต้องเข้าใจแท็กติกแบบเป๊ะๆนะครับ อินเตอร์มิลานเกมรับเหนียวแน่นมากเจาะยาก แมนซิตี้ต้องเล่นอย่างอดทน ต้องเล่นอย่างอดทนนะครับท่านผู้ชมครับต้องคุมจังหวะของเกมให้ได้ เรื่องสมาธิในเกมเนี่ยทีมอิตาลีถนัด ถนัดเล่นแบบยื้อไปเรื่อยๆแล้วรอสวน อิตาลีนี่ต่อบอลกัน สามสี่ จังหวะหลุดนะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นแมนซิตี้ต้องระวังนะรู้อยู่ว่า จะต้องเจอกับอะไรนะครับนักข่าวถามเป๊ปว่าเอ๊ะแมนซิตี้เกมนี้ถูกมองว่าเหนือกว่า เกรงไหม <laughs> เกรงไหม เป๊ปบอกชินแล้วไม่เกรงนะครับไม่เกรงนะ แล้วทุกอย่างเนี่ยมันก็วัดกันแค่นัดชิงนัดเดียว ไอ้เกมอื่นๆนอกจากนี้ เกมอื่นๆก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้มีผลอะไรเลยนะครับสมาธิของนักเตะทุกคนต้องอยู่ที่เกมวันเสาร์เท่านั้น วัดกันที่เกมเกมเดียวนะครับ Manchestercity เข้าชิงแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นครั้งที่สองนะครับครั้งแรกปี สองพันยี่สิบเอ็ด เสียท่าแพ้เชลซีพลิกล็อกหนึ่งประตูต่อศูนย์เกมนั้นแมนซิตี้เล่นไม่ออกเลยนะครับแต่ปีนี้ทุกคนเนี่ยมุ่งมั่นแก้ตัว ต้องการชนะเพื่อเป็นแชมป์ยุโรปครั้งแรก ในประวัติศาสตร์ของสโมสรเรือใบสีฟ้านะครับแล้วก็ต้องการเป็นสามแชมป์เทียบเท่ากับแมนยูเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถ้าทำได้นี่คือยิ่งใหญ่มากๆเลยนะ ส่วนงูใหญ่อินเตอร์เคยเป็นแชมป์ยูโรเปียนคัพหรือแชมเปี้ยนส์ลีกมาทั้งหมดสามครั้ง หลังสุดปี สองพันสิบ ยุคโชเซ่มูรินโญ่นะครับปีนั้นเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกไปสองประตูต่อศูนย์ในเกมนัดชิง อินเตอร์ปีนี้เนี่ยได้ที่สามเซเรียอานะครับแต่มาประสบความสำเร็จในบอลถ้วย เล่นบอลถ้วยดีนะ ได้แชมป์โคปาอิตาเลียด้วยการเอาชนะฟิออเรนติน่าตอนนี้งูใหญ่ได้ไปแล้วหนึ่งถ้วย ทีมนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าเล่นบอลโคตรละเขี้ยวเลย <laughs> เขี้ยวมากเลยเล่นยากคือใช้กองหลังห้าคนนะครับท่านผู้ชมครับ อ่าเซนเตอร์สามแล้วแบ็กสอง แบ็กนี่คือไม่ใช่เป็นวิงแบ็กนะ <laughs> คือเน้นเกมรับเป็นแบ็กเลยนะครับท่านผู้ชมครับหลังห้านะ เซนเตอร์สามตัวก็จะมีพวกดัมโบรซิโอนะครับอาเชบี้บาสโตนี่ แบ็กสองข้างเดนเซลดุมฟรีสกับเฟเดริโกดิมาโก ทั้งเหนียวทั้งบุกดีนะครับ กองกลางนอกจากมักฮิตายานก็ยังมีฮาคานชาฮานโนลูนะครับแล้วก็นิโคโลบาเรล่า ตัวทีมชาติอิตาลี บาเรล่าเก่งจริงนะครับ ส่วนกองหน้าลาวตาโรมาติเนสนอกจากยิงดีแล้วยังจ่ายคมด้วยนะ ลาวตาโรเนี่ยจะชอบถอยลงมาต่ำนิดหนึ่ง แล้วเปิดบอลทะลุ ให้พวกลูกากูหรือเชโก้สอดขึ้นไปนะครับ จ่ายแล้วเพื่อนหลุดเลยนะใครอยากรู้ว่าอินเตอร์สวนคมแค่ไหนเนี่ยให้ไปดูเกมที่อินเตอร์ชนะอตาลันตา ในนัดรองสุดท้ายของกัลโช่เซเรียอานะครับ วันนั้นเนี่ยลาวตาโร่จ่ายทะลุช่องให้โรเมโลลูกากูหลุดเข้าไปยิงแค่สามสิบเก้าวินาทีแรก สุดยอดเลยนะครับแมนซิตี้ผมว่าคงเห็นแล้วล่ะไอ้ลูกเนี่ย นะซิตี้ต้องระวังให้ดีนะครับจังหวะสวนกลับของอินเตอร์สวนคม แล้วเติมกันเร็วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ยผมว่าแท็กติกของแมนซิตี้ในเกมนี้มันก็น่าจะไม่ต่างจาก เอฟ เอ คัพนัดชิง กับแมนยู ก็คือเน้น แน่นอนนะครับเล่นให้ชัวร์ไว้ก่อน ต้องครองบอลเก็บบอลให้แน่นอน ครองบอลไปเรื่อยๆ เพื่อป้องกันการสวนกลับของอินเตอร์นะครับ จะไปเสี่ยงเล่นเร็ววูบวาบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยไม่ได้ ไม่งั้นมีสิทธิ์โดนสวนได้นะครับท่านผู้ชมครับอินเตอร์กับแมนยูนั้นสวนเก่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นทางแก้ก็คือ ต้องเก็บบอลไว้ ปิดประตูตีงู <laughs> ซิตี้ต้องปิดประตูตีงูแล้วระวังตัวอย่าให้โดนงูฉก ถ้าเผลอเนี่ยงูฉกได้นะครับท่านผู้ชมครับซิตี้ต้องรัดกุมนะ แมนซิตี้นัดนี้แฟนๆอาจจะต้องทำใจคือเกมมันอาจจะไม่เร็วนะ ไม่หวือหวาอะไรมากมายนะแต่มันจำเป็นต้องเล่นแบบนั้น จำเป็นต้องเล่นให้ชัวร์ก็เหมือนกับไอ้วันที่เจอแมนยูแหละนะ วันนั้นก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ ซิตี้ก็ก็ไม่ค่อยกล้า เปิดเกมเร็วมากเน้นครองบอลนะ วันเสาร์นี้ผมว่ามันก็ น่าจะมาแนวนั้นนะครับ ซิตี้อาจจะเจาะลำบากหน่อยอ่ะเพราะว่าเกมริมเส้นนี่มันไม่รู้จะผ่านได้เปล่านะครับท่านผู้ชมครับอินเตอร์เล่นหลังห้าตัวเนี่ยมันจะบล็อกหมดเลยนะ เออมันจะแน่นไปหมดพื้นที่ไม่ค่อยมี แต่ถ้าดูภาพรวมแล้วแน่นอนว่า Manchestercity ดีกว่านะครับ ไม่มีครั้งไหนที่ซิตี้เข้าใกล้แชมป์ยุโรปเท่าปีนี้ ไม่มีครั้งไหนที่แมนซิตี้มีสิทธิ์ เป็นสามแชมป์เท่าปีนี้นะ วันเสาร์เนี้ย อ่าถ้าซิตี้ยิงขึ้นนำได้ก่อน มันก็จะโอ้โหเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ จะผ่อนคลายขึ้นเยอะเลยสบายขึ้นเยอะนะ แต่ถ้ากลับกันถ้าสมมุติว่าอินเตอร์เกิดชิงจังหวะ ขึ้นนำได้ก่อน ถ้าเกิดว่าอินเตอร์ดันขึ้นนำได้ก่อน อันนี้ยุ่งเหมือนกันนะครับ ยุ่งเหมือนกันนะ โอเคอินเตอร์มิลานเป็นรองอันนี้ทุกคนก็รู้แต่ไม่ถึงขั้นสู้กันไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ได้เป็นรองถึงขั้นสู้กันไม่ได้ อ่ะมารอลุ้นกันนะครับท่านผู้ชมครับตีสองคืนวันเสาร์รอดูว่าแมนซิตี้ จะสร้างประวัติศาสตร์ได้หรือไม่ วันนี้ก่อนจากการอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง Facebook และ YouTube กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วย ขอให้ท่านผู้ชมดูบอลอย่างสนุกนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ